ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ ช่องป้ะป๊ามาแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องครับ ช่อง ก็ป้ะป๊าไงนะครับ ก็มารับชม ขบวนรถนะครับ วันนี้ กำลังจะผ่านสถานีนะครับ ก็เป็นขบวน 86 ครับ กำลังจะ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้ะป๊าเลยครับ ก็มารับชมกันเลยครับ แอบดูพอก็รอ แฟนห่วง ก็รอแฟนห่วงไว้ ก็ ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 86 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆหรือ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ป้ะป๊าด้วยครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ กับบรรยากาศ
ชะม่วง8619ครับ
การเข้าเวรของป้ะป๊าที่สถานีครับ
8619ชะม่วงรับทราบครับ
สวัสดีครับ